สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการ ซี ซี Boss CC Boss เอ่อผมเข้าใจว่าคำว่า ซี ซี มาจากคำว่า Crowd Control นะครับ เอ่อน่าจะน่าจะมาจากคำว่า เกี่ยวกับพวกควบคุมการเข้ามาฝั่งตรงข้ามนะ ซึ่งในเกมนี้เนี่ย การทำให้ฝ่ายตรงข้าม หมดอิสรภาพในการเคลื่อนไหวเนี่ยมีอยู่ สี่ แบบนะครับ แบบแรกคือ stun นะครับ แบบแรกคือ stun ซึ่งในการพูดถึงการ ซี ซี Boss เราจะแทนด้วยสีน้ำเงินนะครับ แบบที่สองคือ Knockdown บอสจะก้นจำเบ้า ทุกคนจะก้นจำเบ้า แสดงด้วยสีเขียวนะครับ แบบที่สาม เอ่อ เรียกว่าอะไรดี ล้มนะครับ ล้ม นี่ล้ม แสดงด้วยสีแดง แบบที่สี่ กระเด็น แสดงด้วยสีเหลือง ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรา สู้กันระหว่างผู้เล่นด้วยกันนะครับ หรือ monster ธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราจะใช้ skill เราแค่ครั้งเดียว คือเราอยากขัดขาให้มันล้ม เราขัดมันก็ล้ม เราอยากตีให้มัน stun เรากด skill ปึ้งเดียวมันก็ stun แต่สำหรับบอสไม่ใช่ครับ บอสจะมี เกจพลังสำหรับการ ซี ซี อยู่ คือตรงนี้ครับ นี่ดูเมาส์ผมนะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยแหละ สองจุดเนี่ยครับ คือ การทำ ซี ซี โดยที่ ในสถานะปกติเนี่ยครับ ตอนที่เรายังไม่ปะทะกับบอสเลยนะ บอสหลายบอสเกือบทุกตัว หรือทุกตัวนี่แหละ มันจะอยู่ในสภาวะที่หลอดเนี่ยเป็นสีดำ นะครับ หมายความว่าถ้าเราเจอมันอยู่เฉยๆแล้วเราเปิดก่อนเนี่ย เราซัด เราซัด เราเราซัด skill ซี ซี ไปเนี่ย ปึ้งปึ้งเนี่ย มันก็จะติดสถานะนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ต้องรู้เรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึง เพราะว่าเห็นหลอดเนี่ย ดำๆเนี่ยมันมีสองหลอดใช่ไหมครับ มันมีสองหลอดนั่นหมายความว่า มันเป็นการบังคับว่าให้ผู้เล่นเนี่ยจำเป็นต้องใช้ skill ซี ซี ที่เหมือนกัน สอง สองอัน สองแบบที่มันเหมือนเหมือนกัน ถึงจะขัดได้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมพูดแล้วเนาะว่ามันมี ขัด ขัดฟ้า อ่ะ ขัดฟ้า ขัดเขียว ขัดแดง ขัดเหลือง ขัดแดงกับขัดเหลืองเนี่ย ผมให้ละไว้เลยเพราะว่า น้อย น้อยอาชีพจะมีใช้นะครับ ดังนั้นเวลาเราไฟท์กันจริงๆ สู้กันจริงๆเนี่ย เวลาเรานัดกันขัดนะ เราจะไม่ขัดเหลืองกับขัดแดง เราจะพูดถึงขัดฟ้ากับเขียว นะครับ ก็คือ stun กับน็อกดาวน์ ดังนั้นผมจะเพื่อเพื่อเพื่อให้ตัวผมมีทั้ง stun และน็อกดาวน์ ผมจะเปลี่ยน skill สองผมเป็น stun แล้วก็เปลี่ยน skill ถีบ X ของผมเป็น stun คราวนี้ skill เลขสามผมจะเป็น knockdown skill Z ผมก็เป็นน็อกดาวน์ สองกับ X เป็น stun นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะทำให้ดู บอสเนี่ย โดยส่วนใหญ่นะพอเราปะทะกับมันในครั้งแรกเนี่ย มันจะ มันจะขึ้นเนี่ยแถบเนี้ย ถ้ามันรู้ตัวเร็วนะมันจะขึ้นสีสีเทาถ้าขึ้นสีเทาเนี่ยไม่ว่าขัดอะไรก็จะไม่เป็นผลนะครับ ทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปใกล้มันนะ เนี่ยเนี่ยแสดงว่าบอสนี่อ่อนอ่อนแอนะครับเดี๋ยวขัดเดี๋ยวขัดล้มให้ดูนะ นี่ เรียบร้อยใช่ไหมครับมันขึ้นสีเขียวใช่ไหมน็อกดาวน์โอเค ทีนี้เนี่ย ต่อมานะครับทดสอบด้วยการขัด stun นะครับ กดเลขสองครับ stun ครับ ปัก ปัก เห็นไหมครับเป็นสีน้ำเงินนะครับบอสติด stun นะเอาละมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราขัดบอสแบบ ไม่ไม่ตรงกันอ่ะอ่างั้นลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ เดี๋ยวผมรอ skill มาก่อนแล้วกันนะ อ่า skill ขัดเขียวผมคือเลขสามกับ Z skill ขัดฟ้าของผมคือเลขสองกับ X ดังนั้น เดี๋ยวผมจะสตาร์ทที่เริ่มที่ขัดขัดเขียวเลขสามนะครับแล้วผมจะขัดฟ้าต่อด้วยเลขสองมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ ก็กลายเป็นว่ามัน มัน fail ครับมันล้มเหลวอ่ะก็คือแทนที่ผมจะขัดน็อกดาวน์ซ้ำอีกรอบนึงมันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม ดังนั้น ตรงนี้เพื่อนๆรู้แล้วนะว่าต้องขัดแบบเดียวกันต่อมาเรียนรู้อย่างหนึ่งระยะเวลาที่ เราสามารถขัดได้นะครับเดี๋ยวผมจะขัดล้มนะแล้วผมจะไม่ทำอะไรต่อเพื่อดูว่ามันใช้เวลาประมาณกี่วินาทีที่เราจะสามารถขัดบอสได้ เอาละครับเริ่มนะ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง โอเคเราจะมีเวลาประมาณสองวินาทีในการขัดบอสนะครับ ดังนั้น เออละเมื่อเรารู้แล้วเดี๋ยวเราขัดบอสกันจริงๆแล้วกันนี่อย่างนี้นะ นี่ครับ อ่าขัดสำเร็จนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะลองขัดแดงให้ดูดีไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะขัดแดงได้ต่อเมื่อผมล้มผมต้องล้มก่อน ไม่รู้ผมจะล้มก่อนผมจะตายก่อนนะ เนี่ยท่านี้สามารถทำผมล้มได้ ติดบล็อกอีก อ่าสงสัยจะไม่ได้ดูมั้งเนี่ย อ่ะขัดแดงครับเรียบร้อยครับ เมื่อกี้คือขัดแดงนะครับนานๆแสดงให้ดูทีได้เพราะว่า ขัดแดงของของเบสม้ามันจะมีท่าท่าเนี้ยท่าเอาไหล่กระแทกนะครับแล้วก็ จะมีท่าที่เราล้มแล้วก็แถบขึ้นมานะครับ โอเคนะคิดว่าคิดว่า คลิปน่าจะเคลียร์นะครับเรื่องขัดบอสนะ ทีเนี้ยถ้าถ้าถ้าจะกล่าวถึงล่วงหน้าเลยเนี่ย เมื่อกี้ผมผมกด skill ขัดบอสก็ต้องใช้สองปุ่มใช่ไหมแต่มันจะมีอาชีพหนึ่งอะที่ใช้ปุ่มเดียวแล้วสามารถขัดบอสได้คือ Blade Dancer นะครับซึ่งตอนนี้ผมยกให้เป็นอาชีพที่ขัดบอสได้ดีมากๆ แล้วก็บอสที่ยิ่งใหญ่นะครับจะมีจะมีเกจขัด ถึงสี่เกจเลยนะ นั่นหมายความว่าต้องนัดกันดีๆซึ่ง patch นี้ยังไม่มีหรอกแต่ patch หน้าน่าจะมาแล้วล่ะ เราต้องต้องมีทีมเวิร์กต้องมีความพร้อม เวลานัดกันก็ขัดฟ้านะอ่าขัดฟ้านัดกันปั๊บพอมีคนเปิดฟ้าปุ๊บปุ๊บก็นั่นเลยแต่ว่า เห็นเห็นบอสเนี่ยมันง่ายๆนะครับ คือมันขัดได้ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นบอสกระจอกกระจอกนะแต่ว่า boss บอสเก่งๆเลยอะบอสเก่งมากๆอะครับ มันจะมีจังหวะที่ขึ้นไม้ขัดเนี่ยได้แค่แป๊บเดียวอะบางทีแค่ สองถึงสาม วิเอง ซึ่ง วิธีนะครับวิธีสังเกตเอาง่ายๆเลยว่า บอสเนี่ย จะ กำลังจะให้เราขัดได้เมื่อไหร่ให้สังเกตตอนที่มันใช้ท่าใหญ่ ท่าท่าใหญ่ท่าอลังการของมันเนี่ย เป็นท่าที่แบบไล่มาแล้วโอ้มีศพหรือว่าเป็นอันตราย damage มากมายนะครับ เวลามันใช้ มันจะเหมือนระบบเขาสร้างมาว่าว่าให้เราขัดมันได้ครับ มันจะขึ้นหลอดดำมาแวบหนึ่งให้เราขัดตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนคนไหนที่ได้รับรับหน้าที่รับผิดชอบคอยขัดบอสต้องสังเกตดูดีพอหลอดดำปั๊บขัดจิ๊บๆเลยนำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอข้ามมาให้ตายก่อน โอเคครับขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ คาดว่าคงจะไม่มีใครสงสัยเรื่อง ซี ซี เนาะ หรือถ้าสงสัยจริงๆเนี่ยก็ถามผมได้จาก ทาง Facebook ก็ได้นะผมเปิดไปแล้วแล้วก็หรือจะทางคลิปนี้ก็ได้ใต้ใต้คอมเมนต์นะแสดงความคิดเห็นนะครับ ถ้าอย่างไรก็ถูกใจคลิปกดติดตามนะครับกดแชร์ได้กลุ่ม Facebook มีให้คุยนะครับเข้าไปถามได้ผมจะ ผมจะพยายามตอบให้ได้นะถ้าคำถามไหนผมตอบไม่ได้ ก็จะไปหามานะครับ ถึงจะไม่ได้เป็นกูรูรู้ทุกเรื่องแต่ผู้ช่วยผมก็เยอะนะครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
문파원이 접속했습니다.